กีฬาเด่นเน้นคุณธรรมนำความรู้สู่จิตอาสา
ยินดีต้อนรับสู่โรงเรียนบ้านแดงน้อย โรงเรียนส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรมการจัดการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning โรงเรียนบ้านแดงน้อยเป็นโรงเรียนขยายโอกาสขนาดกลางสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาขอนแก่นเขต1บริหารงานโดยนายธีรเชษฐ์ ปนาเรียงผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านแดงน้อย และนางสาวสุธาสินีน้ำใจดีรองผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านแดงน้อย มีจำนวนข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาทั้งหมด 20 คน โดยมีการแบ่งงานบริหารออกเป็น 5 ฝ่าย และมีหัวหน้างานบริหารดังนี้ นางสาววิลาวัลย์ พลสัสดี หัวหน้างานบริหารงานวิชาการ นางพานียุพลา หัวหน้างานบริหารงานงบประมาณ นางถนอมจิตรัศมีเดือนหัวหน้างานบริหารงานบุคคล นางสถาพรแก้วภูมิแห่หัวหน้างานบริหารงานทั่วไป และนายประสิทธิ์งอสอนหัวหน้างานส่งเสริมกิจการนักเรียน ปีการศึกษา 2567 โรงเรียนบ้านแดงน้อยจัดการศึกษาระดับอนุบาล 1 ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 มีจำนวนนักเรียนทั้งหมด 274 คน พันธกิจ 1. มุ่งจัดการศึกษาตามมาตรฐานการศึกษา 2. จัดการเรียนการสอนโดยบูรณาการหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงในทุกกลุ่มสาระ 3. พัฒนาผู้เรียนให้มีนิสัยรักการออม 4. จัดสภาพแวดล้อมภายในโรงเรียนให้สะอาดร่มรื่นเอื้อต่อการเรียนรู้ 5. บริหารจัดการโดยชุมชนมีส่วนร่วมในการจัดการศึกษา วิสัยทัศน์ โรงเรียนบ้านแดงน้อยเป็นโรงเรียนคุณธรรมนำสู่คุณภาพสร้างสังคมแห่งความสุขด้วยการออม น้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง จุดเน้นของโรงเรียนบ้านแดงน้อย โรงเรียนบ้านแดงน้อยดำเนินการตามจุดเน้นของสถานศึกษา ตามแนวคิดการพัฒนาการศึกษาด้วยนโยบาย 5 to First First Impression คือภาพลักษณ์สถานศึกษามีความสะอาดร่มรื่นปลอดภัยเหมาะแก่การจัดการเรียนรู้สอดคล้องกับนโยบายและจุดเน้นของสพฐ.ข้อที่ 8 เสริมสร้างความปลอดภัยของสถานศึกษาโดยโรงเรียนบ้านแดงน้อยได้ปรับปรุงสภาพแวดล้อมอาคารสถานที่แหล่งเรียนรู้บริเวณโรงเรียนบ้านแดงน้อยให้เป็นที่ปลอดภัยและเอื้อต่อการเรียนรู้ของนักเรียน First Class คือครูจัดสภาพห้องเรียนให้เหมาะสมกระตุ้นพัฒนาการและส่งเสริมการเรียนรู้ของนักเรียนอย่างเหมาะสมสอดคล้องกับนโยบายและจุดเน้นของสพฐ.ข้อที่ 7 การจัดการศึกษาเพื่อความเป็นเลิศโดยโรงเรียนบ้านแดงน้อยจัดการศึกษาเพื่อส่งเสริมศักยภาพผู้เรียนตามพหุปัญญาพัฒนาความสามารถนักเรียนในด้านคณิตศาสตร์วิทยาศาสตร์ด้านภาษาด้านกีฬาและด้านเทคโนโลยี First Care คือระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนที่มีปัญหานักเรียนกลุ่มเสี่ยงและนักเรียนด้อยโอกาสทางการศึกษาให้ได้รับการดูแลอย่างเหมาะสมเท่าเทียมกันทุกคนสอดคล้องกับนโยบายและจุดเน้นของสพฐ.ข้อที่ 6 การจัดการศึกษาแบบเรียนรวมโดยโรงเรียนบ้านแดงน้อยจัดการศึกษาแบบเรียนรวมพัฒนาองค์ความรู้เจตคติและทักษะการจัดการเรียนรู้สำหรับเด็กที่มีความต้องการจำเป็นพิเศษให้เด็กได้เข้าร่วมกิจกรรมร่วมกับเด็กๆคนอื่นๆมีพัฒนาการที่เหมาะสมในทุกด้านส่งเสริมความสนใจและความสามารถของเด็กและข้อที่ 9 เพิ่มโอกาสและเสริมสร้างความเสมอภาคทางการศึกษาโดยโรงเรียนบ้านแดงน้อยดำเนินการดูแลเฝ้าระวังเด็กกลุ่มเสี่ยงที่จะหลุดจากระบบการศึกษาอย่างสม่ำเสมอส่งเสริมสนับสนุนให้เด็กทุกคนมีโอกาสในการศึกษาจัดหาทุนการศึกษาแก่เด็กที่ด้อยโอกาสและขาดแคลน First Monitor คือการนิเทศกำกับติดตามการจัดการเรียนการสอนการร่วมวางแผนการพัฒนาสถานศึกษาสอดคล้องกับนโยบายและจุดเน้นของสพฐ.ข้อที่ 2 จัดการเรียนรู้ประวัติศาสตร์หน้าที่พลเมืองศีลธรรมและประชาธิปไตย ข้อที่ 3 ปรับกระบวนการจัดการเรียนรู้ให้ทันสมัยและหลากหลายส่งเสริมให้มีการต่อยอดแนวคิดการจัดการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning ข้อที่ 4 ส่งเสริมการอ่านเพื่อเป็นวิธีในการค้นหาความรู้และต่อยอดองค์ความรู้ที่สูงขึ้น พัฒนาความสามารถด้านการอ่านตามแนวทางการประเมินพิซซ่า ข้อที่ 5 ส่งเสริมสนับสนุนกิจกรรมพัฒนาผู้เรียนส่งเสริมการทำประโยชน์เพื่อส่วนรวม และข้อที่ 10 พัฒนาครูและบุคลากรทางการศึกษาโรงเรียนบ้านแดงน้อยให้มีความรู้และสมรรถนะด้านวิชาการด้านทักษะการจัดการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning First Sufficiency คือความพอเพียงการดำเนินกิจกรรมในชั้นเรียนเพื่อส่งเสริมน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงมาใช้ให้เกิดประโยชน์สูงสุดการปลูกฝังนักเรียนในโรงเรียนทุกคนให้ดำรงตนอยู่บนพื้นฐานของความพอดี เข้ากับนโยบายและจุดเน้นของสพฐ.ข้อที่ 1 ปลูกฝังความรักในสถาบันหลักของชาติและน้อมนำพระบรมราโชบายด้านการศึกษาสู่การปฏิบัติการขับเคลื่อนหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงสู่สถานศึกษาปลูกฝังความรักในสถาบันหลักของชาติ โรงเรียนได้จัดทำหลักสูตรสถานศึกษาโรงเรียนบ้านแดงน้อยพุทธศักราช 2567 ตามหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐานพุทธศักราช 2551 ขึ้นเพื่อจัดการเรียนการสอนให้ผู้เรียนสามารถนำไปใช้ในการดำรงชีวิตประจำวันอย่างมีคุณค่าต่อสังคมส่งเสริมสมรรถนะของผู้เรียนได้อย่างเต็มศักยภาพ รวมถึงการจัดทำหลักสูตรท้องถิ่นโรงเรียนบ้านแดงน้อย เพื่อตอบสนองต่อชุมชนให้นักเรียนศึกษาบริบทของชุมชนสิ่งที่มีคุณค่าในชุมชนนำมาสร้างมูลค่าเกิดประโยชน์ต่อตนเองและครอบครัว โรงเรียนบ้านแดงน้อยส่งเสริมและสนับสนุนการต่อต้านทุจริตทุกรูปแบบพร้อมทั้งจัดทำหลักสูตรต้านทุจริตเพื่อจัดกิจกรรมการเรียนรู้ให้กับนักเรียนเพื่อส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรมพัฒนานักเรียนให้เป็นคนดีคนที่มีคุณค่าต่อสังคม การจัดการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning ครูและบุคลากรของโรงเรียนบ้านแดงน้อยได้รับการสนับสนุนและส่งเสริมให้เป็นผู้นำวิชาการได้รับการพัฒนาในด้านต่างๆ อย่างสม่ำเสมอส่งผลให้ครูมีการจัดการเรียนที่เน้นนักเรียนเป็นสำคัญลดบทบาทครูในชั้นเรียนลงให้นักเรียนเป็นผู้ดำเนินกิจกรรมด้วยตัวเองครูทำหน้าที่กระตุ้นความสนใจและอำนวยความสะดวกในการเรียนรู้มีการจัดทำหน่วยการเรียนรู้ให้สอดคล้องกับมาตรฐานตัวชี้วัดจัดทำแผนการจัดการเรียนรู้ที่มุ่งเน้นพัฒนานักเรียนในทุกด้าน นักเรียนมีความสุขเวลาเรียนกิจกรรมตอบสนองความต้องการของนักเรียนทำให้เกิดองค์ความรู้ที่สามารถต่อยอดไปสู่ฐานความรู้ใหม่ๆได้
โรงเรียนบ้านแดงน้อยขอขอบพระคุณและสวัสดีครับ